เธอเคยคิดไหมว่าชีวิตอาจไม่ได้เป็นของเธอจริงๆ เด็กเสิร์ฟธรรมดาที่ถูกไล่ออกเพราะความจน กลับถูกเศรษฐีปริศนาเปิดประตูสู่อดีตที่เธอไม่เคยรู้ และเมื่อความจริงถูกเปิดเผย เธอถึงกับต้องถามตัวเองว่า ฉันเป็นใครกันแน่ เรื่องราวที่จะทำให้คุณขนลุกทุกวินาที และจบลงแบบที่คุณคาดไม่ถึง โดนไล่ออกเพราะจน ต้องมาเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารเล็กๆริมถนน แสงไฟนีออนสีฟ้ากระพริบอยู่เหนือประตู กลิ่นน้ำมันทอดเก่าลอยอบอวลในอากาศ เสียงจานกระทบกันดังแกร่ง ลูกค้าหัวเราะคิกคักอยู่มุมหนึ่งของร้าน เธอสวมผ้ากันเปื้อนเก่าๆที่มีกลิ่นซักไม่ออก มือสั่นเล็กน้อยตอนถือแก้วน้ำไปเสิร์ฟ อากาศในร้านอึดอัด แอร์เก่าดังครืดคราดเหมือนจะพัง เหงื่อผุดบนหน้าผาก แม้จะยืนนิ่ง โต๊ะมุมในสุด มีชายแก่ในชุดสูทราคาแพงนั่งอยู่คนเดียว เขาจ้องเธอเหมือนรู้จักอะไรบางอย่าง สายตานั้นเย็นชาแต่แฝงความสงสัย ชื่ออะไร เสียงเขานุ่มแต่กดดัน เธอตอบด้วยน้ำเสียงเบาพิมพ์ค่ะ เขาหยุดไปสักครู่ มองไปนอกหน้าต่างราวกับกำลังคิดอะไรอยู่ แม่เธอชื่อยุรีใช่ไหม หัวใจของพิมพ์หยุดเต้นไปชั่วขณะ มือเธอที่ถือเหยือกน้ำสั่นจนเกือบหล่น เธอไม่เคยบอกชื่อแม่กับใครในเมืองนี้ แม้แต่เพื่อนร่วมงาน แสงจากหลอดไฟส่องมาที่หน้าเขา ทำให้เห็นรอยยิ้มจางๆที่ไม่อาจอ่านออก ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ความจริงเกี่ยวกับแม่ เขาวางซองจดหมายสีขาวลงบนโต๊ะ ช้าๆ นิ่งๆ กลิ่นกระดาษเก่าแทรกผ่านกลิ่นอาหาร ซองจดหมายนั้นมีคราบน้ำตา พิมพ์ยืนนิ่ง ลมหายใจติดขัด เขาก้มหน้าลง เสียงเบาเหมือนกระซิบ เธอรู้ไหมว่าแม่เธอเคยอยู่ในบ้านของฉัน พิมพ์รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ขาอ่อนแรง เหงื่อไหลซึมจากหลังคอถึงแผ่นหลัง เธอพยายามพูด แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา แค่จ้องชายแปลกหน้าตรงหน้า เหมือนเขามีคำตอบของทุกคำถามที่เธอไม่กล้าถาม ชายคนนั้นยิ้มอีกครั้ง คราวนี้มีอะไรบางอย่างในดวงตา เศร้า หรือเจ็บปวด เธอแยกไม่ออก เขาค่อยๆผลักซองจดหมายเข้าหาเธอ มือของเขาสั่นเล็กน้อย แต่มั่นคง ในนี้คือสิ่งที่แม่เธอเขียนไว้ก่อนหายตัวไป คำว่าหายตัวไปตอกย้ำเข้าไปในหัวใจเธอ แม่ของเธอ จากไปโดยไม่มีคำลา ไม่มีร่องรอย ไม่มีเหตุผล เธอรับซองจดหมายมาช้าๆ ปลายนิ้วสัมผัสกับเศษกระดาษเก่า อุณหภูมิของมันเย็นเฉียบ ทั้งที่ร้านอบอ้าว เธอเหลือบมองหน้าชายชราอีกครั้ง แต่เขาเพียงพยักหน้าเบาๆ เปิดดูตอนที่อยู่คนเดียว เสียงเขาเบา แต่กดลึกเข้าในใจเธอ เธอพยักหน้าโดยไม่รู้ตัว รู้สึกเหมือนร่างกายไม่ใช่ของตัวเอง โต๊ะข้างๆหัวเราะลั่น เสียงโทรศัพท์ดังไม่หยุด โลกยังหมุนต่อไป แต่เธอเหมือนหลุดออกจากมัน ชายชราหยิบกระเป๋าหนังขึ้น ลุกช้าๆ เดินออกจากร้านโดยไม่หันกลับมา พิมพ์ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ซองจดหมายในมือหนักยิ่งกว่าหิน เธอไม่รู้ว่าข้างในมีอะไร แต่รู้ดีว่าชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เธอหายใจเข้าลึก แล้วเดินไปหลังร้าน เงียบๆ อย่างคนที่กำลังจะเปิดประตูสู่ความลับที่ไม่เคยรู้มาก่อน เธอเปิดซองจดหมายด้วยมือที่ยังสั่น ขอบกระดาษขูดนิ้วจนแสบ ข้างใน มีแค่กระดาษหนึ่งแผ่น และภาพถ่ายเก่าๆใบหนึ่ง ภาพนั้น เป็นภาพของแม่เธอ ยืนยิ้มข้างชายชราคนนั้น แต่สิ่งที่ทำให้เธอแทบจะทรุดลง คือเด็กหญิงตัวเล็กๆที่อยู่ในอ้อมแขนของแม่ ใบหน้านั้น คือเธอเอง แต่ข้างหลังพวกเขา มีบ้านหลังใหญ่ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน บ้านหลังนั้น คือหลังเดียวกับที่เธอฝันถึงซ้ำๆมาทุกคืนตั้งแต่ยังเด็ก พิมพ์รู้สึกเหมือนกำลังจมอยู่ในภาพถ่าย ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นเสียงเบาๆ เหมือนเธอหูอื้อ เหมือนโลกถูกกลืนเข้าไปในความฝัน เธอมองภาพนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก นิ้วไล้ไปตามขอบกระดาษ สีซีดๆที่บอกว่าเก็บไว้นานแค่ไหน ภาพเธอในวัยเด็ก ยิ้มอยู่ในอ้อมกอดของแม่ แต่สิ่งที่สะเตือนใจที่สุด คือแววตาของแม่ เศร้า อ่อนล้า เหมือนคนที่ซ่อนอะไรไว้ในใจ เธอพลิกกระดาษอีกแผ่นที่อยู่ในซอง ตัวหนังสือของแม่เขียนด้วยลายมือสั่นๆ ถ้าวันหนึ่งลูกได้อ่านจดหมายฉบับนี้ แปลว่าแม่ไม่สามารถอยู่บอกความจริงกับลูกได้อีกแล้ว มือของพิมพ์เริ่มเย็น เหมือนเลือดไหลย้อนกลับ เธอพยายามตั้งสติ แต่ตัวอักษรตรงหน้าสั่นไหว แม่ไม่เคยตั้งใจจะหนี แต่แม่ไม่มีทางเลือก เสียงบางอย่างดังขึ้นนอกครัว เหมือนเสียงประตูเหล็กถูกผลักอย่างแรง พิมพ์สะดุ้ง รีบพับจดหมายยัดกลับเข้าไปในซอง ซ่อนมันไว้ใต้ผ้ากันเปื้อน เธอเดินออกไปหน้าร้าน หัวใจเต้นระรัว ที่หน้าประตู ชายคนหนึ่งยืนอยู่ในชุดดำสนิท ดวงตาเขาคมกริบ มองเธอราวกับรู้ทุกอย่าง คุณคือพิมพ์ใช่ไหม เสียงเขานิ่ง ไม่มีอารมณ์ใดๆแฝงอยู่ เธอพยักหน้า ช้าๆ พยายามวางสีหน้าให้ปกติ ชายคนนั้นยื่นบางอย่างมาให้ เป็นกล่องไม้ขนาดเล็ก ปิดผนึกแน่นหนา ท่านให้เอามานี่ถ้าคุณเปิดจดหมายนั้นแล้ว พิมพ์ยังไม่ทันจะตอบ เขาก็หมุนตัวเดินจากไป รวดเร็ว เหมือนไม่เคยมีตัวตน เธอเหลือบมองกล่องในมือ ไม้ของมันเย็นเยียบ มีกลิ่นน้ำมันเก่าๆ และตรงกลางฝากล่อง มีตราสัญลักษณ์รูปงูสองหัวพันรอบกุญแจ เธอไม่รู้ว่าคืออะไร แต่สัญชาตญาณภายในกำลังกรีดร้องว่า เธอกำลังเข้าใกล้อะไรบางอย่าง ที่อันตราย และไม่อาจย้อนกลับได้อีก มือของพิมพ์กำกล่องไม้แน่น รู้สึกถึงแรงสั่นจากภายใน ไม่ใช่จากกล่อง แต่จากตัวเธอเอง เธอเดินกลับไปที่หลังร้าน ผ่านกลิ่นอาหารที่คุ้นเคย แต่คืนนี้ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไฟในห้องพักเจ้าหน้าที่ริบหรี่ หลอดนีออนกระพริบเบาๆ เงาของเธอสั่นไหวอยู่บนผนัง พิมพ์วางกล่องลงบนโต๊ะไม้เก่า ลมหายใจติดขัด เธอค่อยๆลูบไปตามลายแกะสลักของงูสองหัว ปลายนิ้วสะดุดกับรอยบางอย่างใต้ตราสัญลักษณ์ เป็นตัวเลขเล็กๆ หนึ่งสองแปดสี่ เธอลองหมุนกลไกบนกล่อง ทีละหลัก เสียงคลิกดังขึ้น ฝาเปิดออกช้าๆ กลิ่นไม้เก่าและน้ำมันจางๆพุ่งขึ้นมา ข้างใน มีเพียงกุญแจหนึ่งดอก และกระดาษแผ่นเล็กพับอยู่ เธอหยิบกุญแจขึ้นมา มันเย็นจัด เหมือนเพิ่งถูกหยิบออกจากน้ำแข็ง เธอกางกระดาษแผ่นเล็กออก มีเพียงประโยคเดียว กลับไปที่บ้านในภาพก่อนจะมีใครเจอก่อนเธอ หัวใจของพิมพ์เต้นไม่เป็นจังหวะ เธอหยิบภาพถ่ายขึ้นมาดูอีกครั้ง เพ่งมองฉากหลัง บ้านไม้สองชั้น หน้าต่างทรงโค้ง ป้ายเหล็กเล็กๆที่มุมรั้วเขียนว่าวารีวรรณ ชื่อที่เธอไม่เคยได้ยิน แต่กลับคุ้นอย่างประหลาด เหมือนมันเคยอยู่ในความฝัน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอรีบเก็บของทุกอย่างใส่กระเป๋าผ้า เดินออกจากร้านโดยไม่พูดกับใคร ลมค่ำคืนเย็นกว่าทุกวัน เงาของเธอลากยาวใต้แสงไฟถนน เงียบ ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยคำถาม เธอนั่งรถเมล์คันสุดท้าย ถนนว่างเปล่า นอกหน้าต่างคือเงาไม้พริ้วไหวใต้แสงจันทร์ ในมือของเธอ คือภาพถ่าย จดหมาย กุญแจ และชื่อบ้านที่ไม่เคยรู้จัก แต่เธอกำลังมุ่งหน้าไปหา บ้านที่แม่เคยอยู่ บ้านในฝัน บ้านที่อาจไม่เคยต้อนรับใคร ตั้งแต่วันที่แม่หายตัวไป รถเมล์ค่อยๆชะลอจอด เสียงเบรกดังเอียดท่ามกลางความเงียบของชานเมือง พิมพ์ลุกขึ้น สายตายังจับจ้องที่ป้ายเล็กๆริมถนน วารีวรรณซอย สาม มีเพียงแสงไฟสลัวจากเสาไฟต้นเก่า หมาเห่าหอนอยู่ไกลๆ ลมพัดผ่านใบไม้ เสียงกรอบแกรบคล้ายคนเดินตาม เธอก้าวออกจากรถ ประตูปิดดัง ปัง รถเคลื่อนออกไปทิ้งเธอไว้ลำพังในความมืด บ้านเรือนแถวนั้นเงียบสงัด หน้าต่างปิดมิดชิด ไม่มีใคร ไม่มีแสงไฟจากในบ้านสักหลัง เธอเดินไปตามซอย หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกย่างก้าว มือกำกุญแจแน่น เสียงฝีเท้าตัวเองดังก้องในหัว ข้างหน้าคือบ้านหลังหนึ่ง หลังคาแหลมสูง หน้าต่างโค้งแบบเดียวกับในภาพถ่าย ป้ายสนิมเขียนว่า วารีวรรณ เธอหยุดยืนหน้าประตูรั้ว กลิ่นดินเปียกลอยมา ฟ้าเริ่มครึ้ม มีเสียงฟ้าร้องเบาๆจากที่ไกล มือของเธอสั่นเมื่อไขกุญแจเปิดรั้ว มันหมุนเข้าพอดี ไม่มีฝืด เหมือนรอให้เปิดอยู่แล้ว รั้วเหล็กส่งเสียงครืดเมื่อเธอผลักเข้าไป บรรยากาศด้านในเย็นกว่าด้านนอก ผิดธรรมชาติ เหมือนบ้านดูดเอาอากาศอุ่นไปหมด พิมพ์เดินไปตามทางหินเล็กๆ ใบไม้แห้งกรอบใต้เท้า ประตูบ้านอยู่ตรงหน้า ไม้เก่าบวมจากความชื้น แต่ยังแข็งแรง เธอสูดลมหายใจลึก แล้วเคาะประตูสามครั้ง เงียบ ไม่มีเสียงตอบ ไม่มีแม้แต่เสียงเคลื่อนไหว เธอเอื้อมไปบิดลูกบิด มันหมุนได้ ไม่ได้ล็อก ประตูเปิดออก บานพับส่งเสียงออดแอด ภายในบ้านมืดสนิท มีกลิ่นฝุ่นกลิ่นไม้เปียก และบางอย่างที่เธอบอกไม่ถูก เธอหยิบไฟฉายจากโทรศัพท์ ส่องเข้าไปในห้องโถง ฝุ่นจับทุกอย่างหนาเตอะ เฟอร์นิเจอร์เก่าคลุมผ้าขาว เหมือนบ้านนี้ถูกทิ้งไว้นานหลายปี แต่ ตรงกลางห้อง มีแก้วน้ำวางอยู่บนโต๊ะ มีน้ำอยู่ในนั้น ครึ่งแก้ว และยังมีไอน้ำเกาะขอบ เหมือนเพิ่งรินเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา พิมพ์ชะงัก ลมหายใจติดขัด นิ่งฟัง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะได้ยินชัดในความเงียบ แล้วเธอก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เบา สั่น จากชั้นบนของบ้าน เสียงรองเท้าแตะพื้นไม้ ทีละก้าว ช้าช้า มั่นคง เธอไม่ควรอยู่ตรงนี้ สัญชาตญาณบอกให้เธอหนี แต่ขาไม่ขยับ มือกำกุญแจแน่นจนเจ็บ เสียงหยุดลง เธอเงยหน้ามองบันได เงาหนึ่ง กำลังยืนอยู่ที่ปลายขั้นสุดท้าย เงานั้นนิ่งสนิท เหมือนกำลังจับจ้อง ไม่มีเสียง ไม่มีคำพูด แค่ความเงียบ และแรงกดดันที่ทำให้พิมพ์หายใจไม่ออก เธอเบือนหน้า ส่องไฟฉายขึ้นไป แสงสั่นไหวตามมือเธอที่สั่น แล้วมันก็ส่องไปโดน ขาของใครบางคน ในชุดกระโปรงยาวสีซีด ปลายผ้าสะบัดเบาๆเหมือนกำลังลอย ไม่เหมือนคนยืนอยู่กับพื้น แสงเลื่อนขึ้น ผ่านลำตัว จนไปถึงใบหน้า หญิงชรา ผมยาวยุ่งเหยิง ดวงตาจ้องตรงมา ไม่หลบไม่กระพริบ ไม่มีชีวิต พิมพ์ผงะถอย ขาแทบทรุด แต่ร่างนั้น หายไป เธอรีบส่องไฟไปรอบๆว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ที่ปลายบันได แต่กลับมีเสียงดังมาจากชั้นบน เสียงเพลงกล่อมเด็ก เก่า เบา เหมือนเปิดจากเครื่องเล่นเทปที่กำลังจะพัง เธอกลืนน้ำลาย มองขึ้นไปข้างบนอีกครั้ง หัวใจยังเต้นแรง แต่ขาก้าวไปเอง บันไดไม้เก่าดังเอียด ทุกก้าวที่เดินขึ้น เหมือนบ้านทั้งหลังส่งเสียงตอบ เธอเดินตามเสียงเพลงไปจนถึงหน้าห้องหนึ่ง ประตูแง้มอยู่ แสงไฟสีส้มอ่อนลอดออกมา เหมือนมีคนอยู่ข้างใน เธอผลักประตูเบาๆ มันเปิดออกช้าๆ ห้องนอนเล็กๆ มีเตียงเด็ก ของเล่นเก่า ตุ๊กตาผ้าเปื้อนฝุ่นนั่งอยู่บนเก้าอี้โยก และตรงมุมห้อง มีโต๊ะไม้ตัวเล็ก วางกล่องดนตรีไว้ เปิดอยู่ เพลงยังเล่นต่อ เธอเดินเข้าไปใกล้ มือเอื้อมไปแตะกล่องนั้น ทันใดนั้นเอง เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู หนูจำแม่ได้ไหมลูก พิมพ์ตัวแข็ง กลิ่นน้ำหอมจางๆที่คุ้นเคยลอยมา กลิ่นเดียวกับเสื้อผ้าแม่เมื่อสิบปีก่อน ก่อนจะหายไปตลอดกาล เธอหันขวับ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่กล่องดนตรีหยุดทันที เสียงขาดหายกลางเพลง เหมือนมีบางอย่างจับกลไกให้หยุดหมุน จากใต้โต๊ะ มีบางสิ่งโผล่ออกมา กล่องไม้เล็กอีกใบ เหมือนกันกับที่ชายชราให้เธอ แต่มีคราบแดงแห้งติดอยู่ตรงมุมกล่อง และบนฝา สลักชื่อที่ทำให้ขาของเธอแทบหมดแรง พิมพ์วลี ชื่อของเธอเอง สลักไว้บนกล่อง ในบ้านที่เธอไม่เคยจำได้ว่าเคยมา มือของพิมพ์แตะลงบนกล่องอย่างช้าๆ ปลายนิ้วสัมผัสกับลายไม้ที่เย็นเฉียบ ความรู้สึกบางอย่างแล่นวาบผ่านผิว เหมือนกล่องนี้มีชีวิต ชื่อของเธอสลักไว้อย่างประณีต แต่มีรอยขีดข่วนพาดผ่าน เหมือนใครบางคนพยายามจะลบมันออก แต่ลบไม่หมด เธอลังเล ใจเต้นแรง แต่สุดท้าย ก็ค่อยๆเปิดฝากล่องออก ภายใน มีกระดาษแผ่นหนึ่งพับไว้อย่างเรียบร้อย วางทับบนซองซีดีเก่า ฝุ่นจับบางๆแต่กระดาษนั้นยังขาวสะอาด เหมือนมีใครเพิ่งใส่มันไว้ไม่นานนี้ เธอหยิบกระดาษขึ้นมา ลายมือในนั้นไม่ใช่ของแม่ แต่เป็นลายมือของเธอเอง ถ้าเธอกำลังอ่านสิ่งนี้ แปลว่าเธอเริ่มจำอะไรได้แล้ว พิมพ์ขมวดคิ้ว มือเริ่มสั่น นี่มันหมายความว่ายังไง พวกเขาจะบอกเธอว่าแม่หนีไป พวกเขาจะบอกว่าเธอไม่มีอดีต แต่ความจริงอยู่ในนั้น ลูกศรเล็กๆวาดอยู่ใต้บรรทัดสุดท้าย ชี้ไปที่ซีดีในกล่อง พิมพ์หยิบมันขึ้นมา ป้ายแผ่นเขียนด้วยปากกาสีดำจางๆ วี หนึ่งสองแปดสี่ อาร์ อี ซี เลขเดียวกับที่อยู่ใต้ตรางูบนกล่องก่อนหน้านี้ เธอมองไปรอบห้อง ไม่มีเครื่องเล่นซีดี ไม่มีคอมพิวเตอร์ มีเพียงกระจกเงาเก่าๆใบหนึ่ง ตั้งอยู่มุมห้อง เต็มไปด้วยฝุ่นและคราบรอยมือ เธอก้าวไปใกล้ จะเช็ดฝุ่นออก แต่แล้วเธอก็ชะงัก บนกระจกนั้น สะท้อนเธอยืนอยู่ แต่เงาในกระจก ไม่ใช่เธอคนเดียว ด้านหลังเธอ มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ ผมยาว ใบหน้าซีด ดวงตาคล้ายแม่ แต่บิดเบี้ยว เหมือนรูปวาดที่ถูกฉีกแล้วแปะกลับอย่างผิดๆ เธอหันขวับ ไม่มีใคร ห้องว่างเปล่า แต่ในกระจก ร่างนั้นยังอยู่ ใกล้เข้ามา เรื่อยๆ เรื่อยๆ กระจกเริ่มสั่น เสียงแตกดัง ปริ เหมือนจะพังลงทุกวินาที พิมพ์ก้าวถอย แต่ร่างในกระจกไม่ถอยตาม มันค่อยๆยื่นมือออกมา ทะลุกระจก ควานหาเธอ แล้วเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้น กรีดลึกเข้าไปในหัว ไม่ใช่เสียงใคร เป็นเสียงของเธอเอง พิมพ์พยายามกลั้นหายใจ หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เสียงกรีดร้องยังดังก้องในหัว แต่ในห้องไม่มีเสียงใดเลย เธอมองมือที่โผล่ออกมาจากกระจก นิ้วยาว ซีด เหมือนศพที่จมอยู่ในน้ำมาหลายวัน มือขยับ ควานหาเธอในอากาศ เพียงไม่กี่นิ้วจากใบหน้าของเธอ พิมพ์สะบัดตัว วิ่งออกจากห้อง เสียงฝีเท้าดังสนั่นบนพื้นไม้ บันไดเก่าร้องโอดครวญเมื่อเธอกระโจนลงมา เธอวิ่งไปยังประตูหน้า ดึง ผลัก แต่ประตูไม่ขยับ มันล็อกจากด้านใน ทั้งที่ตอนเธอเข้ามา มันเปิดอยู่ เธอมองรอบตัว พยายามหาทางออก สายตาเหลือบไปเห็นกรอบรูปหนึ่งบนผนัง กรอบไม้สีดำ มีรูปผู้หญิงสองคน หนึ่งในนั้นคือแม่ของเธอ ยืนอยู่ข้างหญิงอีกคนที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ใบหน้าคล้ายเธออย่างน่าขนลุก แต่ตา ตาของผู้หญิงคนนั้นมืดสนิท เหมือนไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ข้างใต้กรอบรูป มีป้ายทองเหลืองเล็กๆ สลักว่า มายุรี วารีวรรณ สองชื่อ ชื่อแม่ของเธอ กับชื่อที่เธอไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่มันกลับ คุ้น เสียงฝีเท้าจากชั้นบนดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เร็วขึ้น หนักขึ้น ราวกับบางสิ่งกำลังวิ่งลงมา เธอรีบถอยหลัง จนหลังชิดประตู สายตายังจับจ้องที่ปลายบันได แล้วเธอก็เห็นมันอีกครั้ง หญิงในชุดกระโปรงยาว แต่คราวนี้ ใบหน้าชัดเจน มันไม่ใช่แม่ของเธอ ไม่ใช่ใครที่เธอรู้จัก แต่มัน คือเธอเอง เวอร์ชั่นหนึ่งของเธอ หน้าเปื้อนเลือด ดวงตาว่างเปล่า มุมปากยิ้มเหมือนไม่มีเหตุผล ร่างนั้นพูดบางอย่าง ไม่มีเสียง แต่ริมฝีปากขยับ เป็นคำว่า เรากลับมาแล้ว พิมพ์กรีดร้อง ควานหากุญแจในกระเป๋า ไขไปที่กลอนประตู มือสั่นจนแทบจับไม่อยู่ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา แต่ทันทีที่เธอบิดลูกบิดสุดแรง ประตูก็เปิดออก ลมเย็นจากภายนอกพัดเข้ามา เธอกระโจนออกไป วิ่งผ่านรั้ว ไม่หันกลับ ขณะกำลังจะพ้นเขตบ้าน เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหูอีกครั้ง มันยังไม่จบ พิมพ์ หนูยังไม่รู้ว่าเป็นใคร พิมพ์วิ่งจนหอบ เท้าเปลือยเปื้อนดินและเศษใบไม้ เธอหยุดที่หน้าป้ายวารีวรรณ หันกลับไปมองบ้านหลังนั้น ยังคงเงียบ ยังคงมืด แต่รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างกำลังเฝ้าดูอยู่จากในเงา ลมหายใจเธอหนัก มือยังคงกำกุญแจแน่น และซีดีที่เธอยัดใส่กระเป๋าผ้าไว้ เริ่มจะร้อนขึ้น เหมือนมันไม่ต้องการถูกเก็บอีกต่อไป เธอเหลือบมองถนนโล่ง ไร้ผู้คน แต่มีไฟหน้ารถสาดเข้ามาช้าๆ รถคันหนึ่งจอดเทียบริมทาง รถสีดำ กระจกทึบ หน้าต่างเลื่อนลง ชายชราจากร้านอาหาร นั่งอยู่ในเบาะหลัง เขากวักมือ ช้าๆ สีหน้าเรียบนิ่ง แต่แววตารู้ทุกอย่าง ขึ้นมาเถอะ พิมพ์ เธอพร้อมจะฟังความจริงหรือยัง เธอลังเล มองเขา มองไปทางบ้าน มองไปทางถนนอีกฝั่งที่มืดมิด แล้วก็เปิดประตู เข้าไปนั่งข้างเขา รถเคลื่อนตัวออก ช้า เงียบ มีเพียงเสียงล้อบดไปกับถนนลูกรัง ภายในรถ กลิ่นหนังใหม่ กลิ่นเดียวกับตอนเธอยังเด็ก ตอนที่นั่งเบาะหลังรถของแม่ เธอจำได้แม่น ทั้งที่ไม่ควรจำได้ ชายชราหยิบแผ่นซีดีจากเธอ ใส่เข้าเครื่องเล่นที่ฝังไว้ในคอนโซล ภาพจากหน้าจอเล็กๆปรากฏขึ้น ไม่ใช่ภาพใด แต่เป็นภาพของพิมพ์เอง เธอนั่งอยู่ในห้อง ห้องเดียวกับที่เพิ่งหนีออกมา แต่เธอในวิดีโอกำลังยิ้ม กำลังพูด กำลังสารภาพบางอย่าง ด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น ไม่มีใครบังคับฉัน ฉันเลือกเอง เสียงพิมพ์ในวิดีโอพูดต่อ ราวกับไม่ใช่เธอ แม่พยายามหยุดฉัน แต่ช้าเกินไปแล้ว เธอในรถตัวแข็ง มือเริ่มเย็น ริมฝีปากสั่น คุณโกหกฉันใช่ไหม นี่ไม่ใช่ฉัน ชายชราหันมามอง แววตาสงสาร ไม่ใช่โกรธ ไม่ใช่หวาดกลัว แค่ ปลง เธอจำไม่ได้เพราะเธอเลือกจะลืม แต่เธอเป็นคนเดียวที่รู้ว่าแม่เธอหายไปเพราะอะไร เสียงในวิดีโอหยุด ภาพกลายเป็นสีดำ แต่ประโยคสุดท้ายก่อนจบ เสียงพิมพ์พูดเบาๆ ว่า เธอจะกลับมาอีก เมื่อทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ พิมพ์เบือนหน้าหนี กลั้นน้ำตา แต่ในใจมีบางอย่างกำลังแตกออก เหมือนมีตัวตนอีกคนกำลังตื่นขึ้น ชายชราวางมือลงบนไหล่เธอ เบาๆ ถึงเวลาแล้วพิมพ์ ที่เธอจะจำให้ได้ว่า เธอคือใคร พิมพ์นั่งเงียบอยู่ในรถ ข้างชายชรา ท่ามกลางถนนที่ทอดยาวไปในความมืด เธอหลับตา เสียงลมหายใจตัวเองกลายเป็นเพียงจังหวะเดียวที่จับได้ หัวใจเต้นช้าลง แต่มั่นคงขึ้น เธอจำอะไรบางอย่างได้ ไม่ใช่จากภาพ ไม่ใช่จากคำพูด แต่จากความรู้สึก คืนหนึ่งในอดีต แม่ของเธอพาเธอออกจากบ้าน วิ่งฝ่าฝน เสียงร้องไห้ของแม่ดังกลบเสียงฟ้าร้อง อย่ากลับไปที่นั่นอีกลูก หนูต้องลืมให้หมด แต่เด็กหญิงในตอนนั้นไม่เข้าใจ มีเพียงรอยยิ้ม และคำพูดแผ่วเบาในความมืด แต่หนูชอบที่นั่น หนูมีพิมพ์อีกคนอยู่ที่นั่น น้ำตาไหลลงข้างแก้มเธอช้าๆ เธอหันไปมองชายชรา แล้วตอนนี้ล่ะคะ ฉันยังมีทางเลือกไหม เขายิ้มบาง ทางเลือกมีเสมอ แต่อาจไม่ใช่ทุกทางที่ย้อนกลับได้ พิมพ์สูดลมหายใจ มองออกไปนอกหน้าต่าง ถนนข้างหน้าค่อยๆสว่างขึ้น แสงอาทิตย์แรกของวัน ไล่ความมืดออกไปทีละนิด เธอหยิบกล่องไม้ใบแรกขึ้นมาอีกครั้ง เปิดฝามัน แล้วหยิบจดหมายของแม่ออกมา อ่านบรรทัดสุดท้ายซ้ำอีกครั้ง แม่ให้อภัยลูกเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอยิ้มทั้งน้ำตา แล้วฉีกจดหมายนั้นออก ปล่อยให้เศษกระดาษปลิวออกไปนอกหน้าต่าง ราวกับปล่อยพันธนาการ จากนั้นเธอพูด ช้าๆ มั่นคง พิมพ์อีกคนไม่ได้หายไปไหน แต่เธอจะไม่มีวันได้ควบคุมฉันอีกแล้ว ชายชราพยักหน้า รถจอดลงริมทาง หน้าทุ่งกว้างที่ทอดไกลสุดตา ไม่มีบ้าน ไม่มีเงา ไม่มีอดีต พิมพ์เปิดประตู ลงจากรถ สูดอากาศเช้าลึกๆ เธอไม่หันกลับไป ไม่ถามอะไรอีก แค่ก้าวเดินไปข้างหน้า ก้าวไปสู่ชีวิตที่เธอเลือกเอง ไม่ใช่เพราะลืม แต่เพราะเธอจำได้ทั้งหมดแล้ว และเธอ ให้อภัยตัวเองได้ในที่สุด